สวัสดีค่ะ พบกับการถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเพจ Facebook ของภัคจิรา พี อาร์ ลพบุรีนะคะ เมื่อวานไม่ได้เข้ามาเนื่องจากว่า เล็งเห็นว่าก็ยังไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ สำคัญและก็จำเป็นมากมายนะคะ ก็เลยไม่อยากรบกวนเวลาของคุณครู ให้มาเสียเวลานะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง ประมาณสองเรื่องด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเข้าเรื่องนะคะ ขออนุญาตแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ จากอุบัติเหตุซุ้มประชาสัมพันธ์คร่อมทางถนนสายลพบุรีท่าวุ้งบริเวณหน้าโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารนะคะถล่มพังถล่มลงมานะคะ เนื่องจากพายุฝนและก็ลมแรง ทำให้ผู้สัญจรไปมาบนท้องถนนนั้นได้รับอุบัติเหตุนะคะ ล่าสุด ติดตามจากเพจของท่านอาจารย์ผอ.ศิริลักษณ์บุญสวรรณนะคะและทราบว่าเสียชีวิตแล้วสามท่าน ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ทักทายก่อนนะคะ อาจารย์อุตส่าห์เข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ อา อาจารย์สิริพรนะคะ พนมสวยนะคะ น้องเกรียงไกรนะคะ อาจารย์เกรียงไกรบุญฉ่ำ คุณโอภาสสุกเกษมนะคะ ท่านผอ.นิยมสายแสงนะคะ ขอบพระคุณยิ่งเลยนะคะ ท่านผอ.ศิริลักษณ์บุญสุวรรณนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ดีใจด้วยนะคะ ที่ท่านอาจารย์ท่านผอ.ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดมาอย่างหวุดหวิดทีเดียวนะคะ น้อง น้องไพศิษฐ์นะคะ ไพศิษฐ์หรือพิสิทธิ์เนี่ยไม่แน่ใจเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยที่มาติดตามรับชมกัน น้องพิสิทธิ์เนี่ยก็ร่วมงานเรื่องการสอบครูผู้ช่วยด้วยกันมา สามวันที่โรงเรียนเมืองใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงพี่ดา พี่ดารินขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาชมนะคะ หนีกันไปแล้วก็ยังอุตส่าห์แวะเวียนมานะคะ สบายดีนะคะ พี่ดารินนะคะ คุณ คุณย่ายังสาว <laughs> คุณแม่ยายังสาวนะ มีหลานน้อยน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องของผลการสอบครูผู้ช่วยประจำปีนี้ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีเราเองนี่นะคะ ก็อยากบอกว่าเมื่อเช้านี้ทางเขตพื้นที่ของเรานะคะ โดยเฉพาะท่านผอ.กลุ่มอำนวยการนะคะ คุณนำเกียรติยศแก้วหอมคำนะคะ รวมทั้งท่านผอ.กลุ่มการเงินนะคะ ผอ.ภาวนานันทศรีและอาจจะมีกลุ่มอื่นด้วยนะคะ ที่ฉันไม่ได้ติดตาม ก็ได้ให้การต้อนรับคณะนักศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาขาวิชาบริหารการศึกษา ระดับระดับปริญญาโทชั้นปีที่สองนะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการจังหวัดลพบุรีนะคะที่ เดินทางมาศึกษาดูงานหรือว่าฝึก ฝึกประสบการณ์นะคะในเรื่องของ ขอบข่ายภารกิจและก็การทำงานของกลุ่มต่างๆในเขตพื้นที่การศึกษานะคะซึ่ง ทางท่านผอ.นำเกียรติท่านผอ.ภาวนานันทศรีก็ได้ บรรยายสไลด์ PowerPoint ให้ได้รับทราบไปนะคะ ว่าขอบข่ายภารกิจของเรามีอะไรสภาพปัญหาเป็นยังไงแล้วเราแก้ไขกันยังไงเราทำงานกันยังไงนะคะก็ได้รับทราบไปแล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยที่ให้เกียรติหน่วยงานของเรานะคะ เราก็หวังว่า กรณีศึกษาจากเขตพื้นที่ของเราคงจะเป็นประโยชน์ต่อวิชาฝึกประสบ ประสบการณ์วิชาชีพของน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะในฐานะรุ่นพี่นะคะรุ่นเก้านะคะรามรุ่นเก้านะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกที่เรา ได้ให้การต้อนรับน้องๆไปเมื่อเช้านี้นะคะทราบว่าช่วงบ่ายน้องๆก็เดินทางไปที่เขตพื้นที่การศึกษาสิงห์บุรีนะคะก็ หวังว่าน้องๆคงจะปลอดภัยจาก อุบัติเหตุจากภัยพายุลมแรงครั้งนี้นะคะ มาถึงเรื่องสำคัญของเรานะคะวันนี้ก็นอกจากมีเรื่องที่เป็นเรื่องเศร้าน่าเสียใจแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนก่อนนะคะที่เป็นผู้สอบผ่าน การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีประจำปีนี้นะคะซึ่ง น้องๆทุกคนถือว่าเป็นหนึ่งในปีประวัติศาสตร์นะคะที่ต้องบันทึกเอาไว้ในความทรงจำเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่กระทรวงศึกษาของเรานั้นเปิดโอกาสให้ผู้ที่จบในสาขาวิชาอื่นๆที่ไม่ได้จบจากสาขาวิชาครูโดยตรงนั้น มาสมัครสอบได้นะคะเพื่อแก้ปัญหาคุณครูขาดแคลนในสาขาวิชาที่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ ใครที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูก็สามารถสอบได้นะคะเพียงแต่ว่าหลังจากสอบเสร็จแล้วทำงานแล้วก็อาจจะต้องผ่านกระบวนการฝึกอบรมเรียนรู้แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ตามที่กระทรวงหรือว่าสพฐกำหนดเพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพมานะคะ ค่ะอันนั้นก็ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆรุ่นใหม่ ในสาขาอื่นๆซึ่งความแตกต่างก็อาจจะช่วยให้ กระบวนการจัดการเรียนการสอนหรือวิสัยทัศน์ของเด็กๆนั้นกว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นมุมมองของอีก สาขาวิชาหนึ่งที่ไม่ใช่คุณครูโดยตรงนะคะส่วนกระบวนการเรียนการสอนจะทำได้หรือไม่ดีหรือไม่อย่างที่หลายๆฝ่ายกังวลกันอันนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันกันต่อไปนะคะ สำหรับผลการสอบครูผู้ช่วยนะคะก็เมื่อวานนี้ก็มีประกาศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีออกมาแล้วนะคะลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้โดยท่านผู้อำนวยการเขตนะคะท่านดรปัญญาแก้วเหล็กปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีลงนามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องบางคนก็รู้เรื่องตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะคะบางท่านก็รู้เมื่อเช้านี้ อันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ท่านผอ.โสพลแก้วเรืองนะคะพี่บุญแทนแก้วเรืองนะคะเนื่องจากว่า น้อง ซึ่งเป็นบุตรสาวของพี่บุญแทนพอดีวันสัมภาษณ์ก็เจอกันนะคะที่อาคารโรงเรียนเมืองใหม่ขณะนั่งรออยู่กำลังเรียนปริญญาโทนะคะน้องมาสอบปรากฏว่าสอบได้ลำดับที่สองนะคะในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สมกับเป็นลูกของคุณครูนะคะสายเลือดครูก็เป็นครูเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอแสดงความยินดีไปยังน้องๆอีกหลายคนนะคะ เช่นคุณครูอัตราจ้างหรือทั้งหลายแหล่หรือว่าคุณครูจากโรงเรียนเอกชนอันนี้เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งผลสรุปในเรื่องของการมีประสบการณ์ตรงนะคะน้องๆส่วนใหญ่จะสอบได้เนื่องจากว่ามีประสบการณ์ตรงได้ทำการสอนในชั้นเรียนมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการสอบสัมภาษณ์หรือการสอบภาคขอนี่จะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายท่านที่เป็นครูอัตราจ้างมาหลายปีเคยมาปรึกษากุ้มใจจังเลยสอบไม่ได้สักทีนะคะ ก็เคยให้คำแนะนำไปว่าถึงสอบไม่ได้แต่วันนี้มีประสบการณ์วันหนึ่งจะเป็นประโยชน์ซึ่งวันนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ถือว่าเป็น ทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ เข้าเรื่องนะคะ การรับสมัครครูผู้ช่วยของเราปีนี้นะคะมียอดผู้สมัครทั้งสิ้นเลย สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง คนนะคะ ขาดคุณสมบัติไป สิบเอ็ด คนก็เหลือ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนที่เข้าสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งเรามีสองสนามสอบก็คือสนามสอบโรงเรียนเมืองใหม่กับสนามสอบพระนารายณ์นะคะ ซึ่งเราเปิดสอบ ทั้งหมด สิบเจ็ด กลุ่มวิชานะคะ สิบเจ็ด กลุ่มวิชา ในกลุ่มวิชาทั้ง สิบเจ็ด นั้นมีผู้สอบได้ทั้งสิ้นนะคะถึง สองร้อยหกสิบ คนนะคะและแต่ว่าเรามีอัตราที่สามารถบรรจุได้เลยประมาณออยู่จำนวน เก้าสิบเก้า อัตรา ในแต่ละกลุ่มวิชานะคะมี จำนวนผู้สมัครเท่าไหร่แล้วก็สอบได้เท่าไหร่บ้างสามารถบรรจุได้เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวจะลองเรียบเรียงให้ฟังดูนะคะอันดับแรกเลยกลุ่มวิชาประถมศึกษานะคะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> ต้องใช้ตาวิเศษ <laughs> กลุ่มวิชาประถมศึกษานะคะมียอดผู้สมัคร ยี่สิบแปด คนนะคะสอบได้สามมีอัตรารองรับที่สามารถบรรจุได้เลยก็คือสามนะคะก็ถือว่าน้องๆทั้งสามท่านเป็นผู้โชคดีนะคะ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์นะคะอันนี้มียอดผู้สมัครสูงสุดเลยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะสอบได้เจ็ดสิบห้าคนแต่ว่ามีอัตรารองรับเพียงเจ็ดคนนะคะ กลุ่มวิชาฟิสิกส์นะคะมียอดผู้สมัครห้าสิบสองคนสอบได้สิบคนมีอัตรารองรับแค่สองตำแหน่งนะคะ กลุ่มวิชาเคมีนะคะมียอดสมัครสี่สิบแปดคน เป็นผู้สอบได้สิบสองคนมีอัตรารองรับหนึ่งตำแหน่ง กลุ่มวิชาภาษาไทยนะคะมีผู้สมัครหนึ่งร้อยคนสอบได้สิบสี่คนมีอัตรารองรับยี่สิบสองตำแหน่งอันนี้มีผู้ที่สอบผ่านไม่พอนะคะ น่าเสียดายนะคะภาษาอังกฤษนะคะมีผู้สมัครสองร้อยแปดสิบสี่คนนะคะสอบได้สามสิบห้าคนมีอัตรารองรับสิบเจ็ดคนนะคะภาษาจีนมีผู้สมัครสิบหกคนสอบได้สี่คนมีอัตรารองรับห้าคน เสียดายเช่นกันนะคะขาดไปอีกหนึ่งคนนะคะภาษาญี่ปุ่นนะคะสมัครน้อยที่สุดเลยมีผู้สมัครจำนวนห้าคนนะคะสอบได้เพียงคนเดียวแล้วก็มีอัตรารองรับเพียงคนเดียวเช่นกันนะคะ กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์นะคะมีผู้สมัครสองร้อยสามสิบสามคนนะคะสอบได้สามสิบเจ็ดคนมีอัตรารองรับสิบคนนะคะการศึกษาปฐมวัยนะคะมีผู้สมัครสามร้อยหกสิบคนสอบได้สิบสี่คนแล้วก็มีอัตรารองรับสิบสองคนนะคะ ดนตรีไทยมีผู้สมัครยี่สิบเก้าคนสอบได้สามคนมีอัตรารองรับสองคนดนตรีสากลนะคะมีผู้สมัครยี่สิบเจ็ดคนนะคะแต่ว่าไม่มีใครสอบได้เลยนะคะ มีอัตรารองรับทั้งสิ้นจำนวนสามตำแหน่งน่าเสียดายนะคะไม่มีผู้สอบได้เลยนะคะส่วนดนตรีศึกษานะคะสมัครสิบห้าคนนะคะสอบได้สองคนมีอัตรารองรับหนึ่งคนนะคะ พละศึกษามีผู้สมัครหนึ่งร้อยห้าสิบคนสอบได้ห้าคนมีอัตรารองรับสองตำแหน่ง แนะแนวการศึกษานะคะมีผู้สมัครสิบสามคนสอบได้หนึ่งคนมีอัตรารองรับหนึ่งคนนะคะศิลปะศึกษานะคะมีผู้สมัครยี่สิบเก้าคนสอบได้สี่คนมีอัตรารองรับสี่ตำแหน่งสังคมศึกษานะคะมีผู้สมัครสามร้อยหกสิบแปดคนนะคะสอบได้สี่สิบคนมีอัตรารองรับหกตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้น รวมแล้วทั้งสิบเจ็ดกลุ่มสาขาวิชานั้น มีผู้สอบได้นะคะคิดเป็นจำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะคะคือประมาณ สิบเอ็ดจุดสามแปดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดผู้สมัครทั้งหมดนะคะก็ถือว่า ถือว่าไม่ขี้เหร่กันแล้วกันนะคะเพราะว่า ได้ถามน้องๆหลายคนในวันสอบบอกว่าน้องๆบอกว่าข้อสอบยากพอสมควรนะคะโดยเฉพาะภาคภาคกภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเนื่องจากว่าเป็นข้อสอบเชิงวิเคราะห์อ่านโจทย์แล้วก็ต้องคิดนานมากเลยนะคะกว่าจะได้คำตอบนะคะอันนั้นเป็นเป็นยอด ผู้ที่สอบได้ทั้งหมดนะคะสองร้อยหกสิบคนนะคะในปีนี้จากทั้งสิบเจ็ดกลุ่มสาขาวิชาก็ต้องขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ซึ่งประกาศฉบับที่ออกมานี้ทำให้มีผลให้ประกาศฉบับเดิมนะคะที่มีบัญชีค้างอยู่ของปีที่แล้วเป็นอันถูกยกเลิกไปนะคะแล้วก็ต้องมาใช้บัญชีนี้แทนเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะน้องคนไหนที่สอบได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้สามารถเรียกบรรจุในปีนี้ก็ยังไม่ต้องเสียใจนะคะยังมีโอกาสอีกหนึ่งปีนะคะมีอัตราว่างตำแหน่งว่างในกลุ่มวิชาที่ตัวเองสอบไว้ก็จะต้องถูกเรียกบรรจุเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ส่วนสำหรับผู้ที่สอบได้นะคะ ตามจำนวนที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าแต่ละวิชามีอัตรารองรับเท่าไหร่นั้น น้องๆที่สอบได้ก็ ทางสำนักงานเขตพื้นที่เองก็ได้แจ้งไปในประกาศแล้วนะคะว่าให้ไปรายงานตัวนะคะให้มารายงานตัวในวันที่ห้าพฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมสมบูรณ์มากบุญคือห้องใหญ่ชั้นบนที่น้องๆมาสมัครสอบนั่นเองนะคะ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกานะคะรักษาเวลานะคะ วันที่ห้าส่วนหลักฐานที่ต้องนำมาในวันรายงานตัวนะคะก็คือ ปริญญาบัตรนะคะหรือว่าหนังสือรับรองหรือใบรับรองหรือ ทรานสคริปต์ นะคะอันนี้เตรียมมานะคะรูปถ่ายหนึ่งนิ้วนะคะซึ่งถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนนะคะจำนวนหกรูปนะคะที่สำคัญเลยรูปถ่ายที่จำเป็นสำหรับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการนะคะไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นดำเสื้อผ้าต้องสุภาพเรียบร้อยนะคะเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบร้อยก็อาจจะเป็นชุดนักศึกษาของน้องๆหรือว่าเสื้อขาวคอปกนะคะก็จะดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ข้อสามก็คือบัตรประจำตัวผู้สอบทิ้งกันไปหรือยังนะคะอันนี้จำเป็นนะคะต้องนำมาด้วยนะคะแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะคะทะเบียนบ้านพร้อมสำเนานะคะรวมกันสองฉบับ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะคะพร้อมสำเนานะคะจำนวนสองฉบับยกเว้นนะคะผู้ที่ยังไม่จบในหลักสูตรห้าปีอันนี้ไม่ต้องหรือผู้ที่สอบมาในสาขาที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนการสอนอันนี้ก็ยังไม่ต้องเพราะว่าน้องไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ใบรับรองแพทย์นะคะที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐนะคะอายุไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะซึ่งรับรองว่าไม่เป็นโรคร้ายแรงตามที่กฎหมายหรือว่ากพกำหนดนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ให้มีให้นำหลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วก็พร้อมด้วยสำเนามาด้วยรวมกันเป็นสองฉบับนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่งั้นไม่ได้เงินแน่เลย สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงไทยนะคะจะเป็นสาขาไหนก็ได้นะคะจำนวนหนึ่งฉบับ ถ้าหากก็มีหลักฐานอื่นๆนะคะที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะคะก็ให้เตรียมมาด้วยนะคะจำนวนหนึ่งฉบับนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆจะต้องเตรียมมาในวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะก็ขอแสดงความยินดีและก็ ยินดีต้อนรับนะคะว่าที่คุณครูผู้ช่วยคนใหม่นะคะหวังว่าน้องๆคงจะมีความสุขกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคุณครูทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาชมกันนะคะท่าน ท่านผอ.ประสบสลุงอยู่นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะท่าน ผู้ใหญ่จิมนะคะน่ารักมากเลยติดตามกันโดยตลอดนะคะท่านอาจารย์กัลยาภาคเพียรนะคะพี่ราชนีนะคะพี่ราชนีพี่สาวแสนดีของน้องๆก็มาอีกแล้วขอบคุณยิ่งเลยนะคะก็ เหน็ดเหนื่อยกันมามากมายก็ น้องๆหลายคนก็คงจะหายเหนื่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่คอยเอาคอยเป็นกำลังใจช่วยอยู่ก็คงจะหายเหนื่อยและก็เป็นปลื้มนะคะขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งและก็เป็นที่สุดนะคะ สำหรับวันศุกร์วันนี้นะคะใครที่ผ่านเรื่องร้ายๆมานะคะก็ขอให้ มีกำลังใจสู้ต่อใครที่โชคดีมีความสุขก็ขอให้แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างนะคะเพื่อนเรามาสอบด้วยกันสอบไม่ได้เสียใจก็ปลอบโยนกันไปนะคะปีหน้าเอาใหม่นะคะวันเวลาผ่านไปเดี๋ยวเดียวเองค่ะเดี๋ยวเดียวสิ้นปีปีหน้าก็ อาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอให้ได้รับทราบรับชมกันก็คงหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ติดตามรับชมกัน ในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอให้คุณครูทุกท่านและก็ผู้ติดตามชมทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะ อย่าได้พบกับอุบัติเหตุหรือว่าความทุกข์ความเศร้าใดๆทั้งสิ้นเลยให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกท่านนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ